คือหัวเขาเห็นหัวไหมจ๊ะนี่ดิ้นดิ้น นี่คือตัว นี่หัวใจเขาจ้ะ ตึ๊บตึ๊บเห็นไหมเนาะ นี่ก้นเขา น้องก็นอนอยู่ ตรงนี้คือขา ดูยากนิดนึง น้องนั่งงอๆอยู่ในขาสองข้างที่ขยับนี่คือขาเขา นี่เห็นตาเขาไหมจ๊ะ เหมือนเอเลี่ยนน้อยเห็นไหม <laughs> เนี่ยเหมือนเอเลี่ยนน้อยในตานี่ปากเขานะจ๊ะนี่คางแหลมๆนะคะนะข้างๆที่ยกขึ้นมานี่คืออะไรมือเขา เนี่ยค่ะมือเขาจับมันมาจับแก้มอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นสะบัดมือไหม เนี่ยข้อศอกเขานะจ๊ะนะคะ น้องไปซ่อนละ เนี่ยเนี่ยขยับอยู่ ตอนนี้นะคะน้องจากหัวถึงก้นหมอคร่าวๆให้ ดื้อ ดีอยู่ ได้ แปดจุดหกสี่ เซนเห็นไหม